กกอกสเตชันสวัสดีค่ะ ค่ำนี้ลุงพลสวดมนต์อีกนะคะ ไม่ไปเหรอ อืม
โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆังอิเมหิสกการเรหิยะถาระหังอโรปิเตหิอภิปูชยามะสาธุโนพันเตภะคะวะตาไอภะคะวะ สุจิรปารินิพพุโตปิปันติมาชนะตาปุนุกัมมะ มานัสสาติเมสักการเรทุกตะปันนาการะภูเตปฏิคันหาตุอัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะ พุทธานุสติหน้าที่ยี่สิบเอ็ด อันธรรมยังพุทธนุสตินายังกโรมาเส ตังโคปานาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัตโตอะภุตโต อิติโสภะคะวะ
สัมมาสัมพุทโธ วิ
วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ พันธรรมยังพุทธภิกขิเตงกโรมาเส พุทธาวาระหังตวรตาภิคุณาภิยุตโต โสตาภิญาณกรุณาหิสมาคตโต โพธิ
โยสุชตังกมรังวันโต วันทามหังสัพพะ สิรสาจิเน
วันนี้น่าจะมีสมาชิกในการมาสวดมนต์น้อยหน่อยนะคะเพราะว่าฝนตกเนาะ
เทวมุต
ก็มีลุงพล บ่าวชิดนะคะ
นานัง
ปะหนุ่มบีออส
พุท
พี่ฮันนี่
ธัสสะ วะ พุทโธเมสามิ
สาววินเทจสาวอ้อมสาวล้อมพิลาวันแล้วก็สาวแอนนะคะสวดอยู่ด้วยกัน สมาชิกอาจจะไม่มากเท่าไหร่นะคะ แต่พลังก็เยอะเพราะว่าสวดกันหลายวันแล้ว
วันทันโตหังจริสามิ พุทธเสวะโสปิโพธิตัง นาทิเมสรณังยังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัฏยังสาสเน พุทโธ
เมวันทมาเนนะ ยังปุญญังปะสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเม มาเหตุปัสสะ
บริเวณที่สวดก็คือโดมพระพุทธชินราชเก่านะคะ สามารถหลบฝนได้ค่ะ
ตังมังปะกตัง มายายังพุทธัง
แต่ถ้าฝนสาดก็คงหลบไม่ได้เนาะเพลินเพลินวันนี้ฝนตกแต่กลางวันนะคะ
ตาเลสังวาริตุงวาพุเท
ในขณะเดียวกัน
ยังธัมมังนุสติ
ฝั่งด้านตลาดน้อยก็ยังมีการสร้างก่อสร้างอยู่เหมือนเดิมนะคะ
สัมทิติโกอาริโกเอหิปัสสิโก
ค่ำมานี้ก็ได้งานติดกระจกแล้วก็งานติดหน้าต่างเรียบร้อยนะคะอืม ยังต้องมีการสร้างต่อไปเรื่อยๆ เอาหมอหนุ่มอยู่โน่น เราได้ยินเสียงสวดมนต์กันทุกวันทุกวันอ้าวลูกชายตื่น นะคะโอ้โห แม่แอบไปน้อยเดียวเองตื่นละมาเปรี้ยวตื่นแล้วเหรอ มาไป เดี๋ยวพากลับบ้านนะ จะไปไหนหืม โอ้แม่แอบไปแป๊บเดียวเองไม่กี่นาที ตื่นซะแล้ว นี่แหละค่ะติดเปรี้ยวนี่แหละค่ะ ไปนอนต่อเมื่อกี้เขาหลับนะคะ ก็เลยแอบไป จะได้พากลับบ้านแล้วนะคะ กลับบ้านนะ นะ กลับบ้านนะครับ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะนมเปรี้ยวตื่นแล้วค่ะ แม่แอบไปถ่ายคลิปนะคะนมเปรี้ยวก็ตื่นตาม ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันกับช่องกกอกสเตชันค่ะ ฝากช่องนมเปรี้ยวกกอกอีกช่องหนึ่งด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ